สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเมาส์น่ารักน่ารักราคาไม่แพงกันค่ะ อันนี้จะเป็นเมาส์ wireless ของยี่ห้อ Goojodoq นะคะ เมาส์ตัวนี้ราคาแค่ประมาณ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ สำหรับอันสีเขียวมิ้นท์อันนี้ปอยใช้มาค่อนข้างนานแล้วค่ะ ใช้แล้วรู้สึกว่าดีก็เลยสั่งซื้อมาเพิ่มอีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะปอยสั่งเพิ่มเป็นสีชมพูมาอีกอันนึงนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ ด้านในกล่องก็จะมีตัวเมาส์นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ค่ะ เมาส์อันนี้ไม่ต้องใส่ถ่านนะคะ ใช้ชาร์จแบตเอาค่ะ สำหรับหัวชาร์จจะเป็นหัวแบบไมโคร USB นะคะ นี่ค่ะ ตัวเมาส์จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลน่ารักมากเลยค่ะ ที่ด้านหลังจะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ on off ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ wireless ไม่ใช่บลูทูธนะคะ ถ้าใช้กับคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปเนี่ย เราก็เอาตัวรับสัญญาณ wireless นี้เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครจะเอาไปใช้กับพวก iPad iPhone เนี่ย อันนี้ไม่ใช่บลูทูธนะคะ ถ้าจะใช้ตัวรับสัญญาณอันนี้ก็ต้องมีตัว adapter ค่ะ เดี๋ยวปอยจะเอาตัว adapter ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะใช้กับ iPad iPhone ต้องใช้ตัว adapter ลักษณะนี้นะคะ อันนี้ราคาประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อกับ iPad iPhone ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ปอยลืมให้ดูส่วนของที่ชาร์จนะคะ ส่วนของที่เสียบชาร์จจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาเสียบสายชาร์จก็เสียบเข้าไปตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ ทีนี้มาลองเชื่อมต่อกับ iPad กันค่ะ ขั้นแรกก็เอาตัวรับสัญญาณออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับตัว adapter ค่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เสียบเข้าที่ iPad ได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดเมาส์นะคะ เปิดเป็น on ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเมาส์ขึ้นมาที่ iPad แล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นจุดนี้นะคะ สามารถกดใช้งานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวเมาส์อันนี้ดีที่เสียงคลิกเบานะคะ นี่ค่ะ เสียงคลิกค่อนข้างเบาไม่รบกวนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อกับ iPhone ให้ดูค่ะ สำหรับ iPhone ก็เชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะคะ เสียบตัวรับสัญญาณเข้ากับ adapter ค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับ iPhone ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เปิดสวิตช์เป็น on ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็มีเมาส์ขึ้นมาแล้วนะคะ เชื่อมต่อได้ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็สามารถกดใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับการใช้งานก็ง่ายๆประมาณนี้เองนะคะ ก็เป็นเมาส์ที่ทั้งน่ารักแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ